สวัสดีครับ วันนี้มาแก้ปัญหาคอกแฉะ ด้วยงบศูนย์บาทนะครับ กับเจ้าสิ่งนี้ครับ สิ่งที่ว่านี่ก็คือขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้าจากการก่อไฟไว้นะครับ ผมจะนำมาโรยพื้นนะครับ นี่ครับคอก อันนี้ฝนตกอาทิตย์หนึ่งติดต่อกันเลยนะครับ ดูพื้นครับ เป็นน้ำหมดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นโซนกลางแจ้งครับ นี่ผมก็จะให้เขามากินหญ้าสดข้างนอกนะครับ คอกนี่อยู่ไม่ได้เลยครับนี่ ดูครับ เป็นปัญหาหลักเลยครับ หน้าฝนนะครับ คอกแฉะ กลัวไม่ได้โดนแดดเลยครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่ง นี่ก็ยัง ปะแปะปะแปะลงมาอยู่นะครับนี่ เช้ามาก็จะให้กินหญ้าสด ตรงล่างนี่นะครับ ข้างนอกนี่สองตัวครับ นี่ครับ พื้นคอก สุดยอดเลยครับโคลนเลยครับโคลนตมเลยครับ เรามีที่ให้เขายืนกินแล้ว เราก็ต้องมีที่นอนให้เขานะครับ ผมก็จะโรยด้วยผงขี้เถ้าครับ งบศูนย์บาทนะครับ ขี้เถ้าก็จะไปช่วย ดูดซึมนะครับ พวกน้ำพวก ขี้มันนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินด้วยครับ นี่ครับโรยไปเลยครับ ตามคอกตามอะไร จะได้ให้เขาได้นอนนะครับ ส่วนนี้ก็แห้งนะครับ ถ้าใครมีตังก็ปูนขาวครับ ปูนขาวก็ช่วยได้ครับ เป็นการฆ่าเชื้อด้วยครับ นี่ครับโรยบางๆก็พอครับ นี่เขาก็จะได้กินหญ้าเสร็จก็มานอนพักผ่อนครับ ส่วนฟางผมก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ ให้เขาได้เคี้ยวเอี้ยงนะครับตอนกลางวัน ฟางก็ต้องมีใส่ไว้ตลอดครับ ในคอกนี้ก็เหมือนกันครับนี่ ต้องเคลียร์ขี้เคลียร์อะไรออก สองสามวันทีนึงครับ ในคอกก็เหมือนกันครับ มันก็จะมีหญ้าสดแล้วก็ฟางให้นะครับ เพราะว่าผมทำงานประจำด้วยครับ ก็ต้อง บริหารจัดการให้ดีครับ ถ้าพื้นแฉะนี่ วัวจะนอนไม่อิ่มนะครับ จะทำให้วัวไม่สบายเป็นโรคได้ครับ แล้วก็เราก็ต้องเสียตังค์รักษาอีกครับ ยุ่งครับ นี่ครับคอก ไปใส่ไปนะครับ ใส่บางๆก็พอครับ มันจะฆ่าเชื้อ ได้ด้วยนะครับ ที่เท่านี้ อันนี้ก็ท้องแล้วครับนี่ ท้องหมดนะครับวัว อันนี้ตักออกไม่ทันครับก็กองไว้ก่อนครับ อืม ที่นู่นอีก สีขาวตัวหนึ่งก็ สีแดงอีกตัวหนึ่งครับคอกผม ครับยา ยาก็ขึ้นจะไม่ทันแล้วครับ ได้ฝนมาช่วยครับนี่ เห็นไหมครับ ฝนยังตกอยู่นะครับนี่ โรยบางๆก็พอครับขี้เถ้า ไม่ต้องได้ซื้อนะครับขี้เถ้าจากการ ก่อไฟทำกับข้าวครับ พื้นคอกครับ ช่วยได้เยอะครับ หรือว่าใครจะใช้ปูนขาวก็ได้ ใช้แกบก็ได้นะครับแกบก็โรยบางๆได้ครับ ผมก็มีขี้เลื่อยนะครับพอดีฝนมันตกครับเอามาใช้ไม่ได้นู่นครับ มีกองขี้เลื่อยกองหนึ่ง จริงก็ใช้ขี้เลื่อยก็ได้ครับ มาดูดซับ อีก สองสามเดือนครับจะคลอดแล้วครับตัวนี้ สองตัวนั้นก็ท้องครับ ท้องไล่ๆกันหมดเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ